Ford Motors ครับบริษัทผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่นะครับได้ทุ่มเงิน 4.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับเพื่อสร้างโรงงานนิกเกิลในประเทศอินโดนีเซียครับผมโดยโรงงานนี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่าง Ford ร่วมกับบริษัทภายในอินโดนีเซียครับคือ PT Vale Indonesia แล้วก็บริษัทหัวโหย่โคบอลต์จากประเทศจีนครับผมผลักดันการผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้านั่นเองนะครับเพื่อทำให้ Ford เนี่ยสามารถที่จะก้าวหน้ายกระดับความได้เปรียบทางการแข่งขันขึ้นไปอีกนะครับอินโดนีเซียครับทุกท่านทราบไหมครับว่าเป็นประเทศที่มีปริมาณสำรองของแร่นิกเกิลมากที่สุดในโลกนะครับและอินโดนีเซียเพิ่งจะประกาศมาตรการเมื่อปี 2020 ห้ามการส่งออกนิกเกิลครับผม แน่นอนว่ามันก็ทำเพื่อที่จะดึงดูดให้การลงทุนฐานการผลิตการแปรรูปนิกเกิลเนี่ยเข้ามาอยู่ภายในประเทศนั่นเองครับข้อมูลจากเว็บไซต์ Investment Monitor ครับระบุว่าทั้ง PT Vale นะที่เป็น partner เองเนี่ยเขาจะทำหน้าที่การขุดเจาะเหมืองครับซึ่งอยู่ภายในเขตเมืองโพมาลาครับผมแล้วก็คาดว่าจะสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ขั้นกลางที่ได้จากการแปรรูปนิกเกิลครับซึ่งมีชื่อเรียกว่า Mixed Hydroxide Precipitate ครับผมชื่อย่อคือ MHP ครับผมโดยสามารถที่จะแปรรูปนิกเกิลได้เนี่ยอยู่ที่ 120,000 ตันต่อปีครับคาดการณ์ว่าโรงงานนี้เนี่ยจะสามารถที่จะก่อสร้างเสร็จพร้อม operate ภายในปี 2025 ที่จะถึงนี้นะครับผม การแข่งขันด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้มข้นรุนแรงมากขึ้นนะครับผมโรงงานแห่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง Key Success Factor ที่ทำให้ Ford เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นในการผลิตแบตเตอรี่ให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการ ทั้งนี้ครับรัฐบาลอินโดนีเซียไม่ได้ผูกขาดนะครับยังมีความพยายามที่จะเชิญชวนบริษัทจากทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกาเข้ามาร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมนิกเกิลของอินโดนีเซียให้ได้มากขึ้นนะครับผมประเทศไทยเองนะก็ต้องจับตาดูเอาไว้นะครับว่าเราจะผลักดันหรือเข้าไปมีส่วนร่วมใน supply chain นี้ได้อย่างไรนะเราอาจจะไม่ได้มีแร่นิกเกิลไม่ได้มีเทคโนโลยีแต่เราจะอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับผม